สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้มาแนะนำ iPhone 6 ปลายปี สองพันยี่สิบ สำหรับคนที่จะซื้อมาใช้งานทั่วไป อันดับแรกเลยเรามาดูในราคา Shopee ราคาใน Shopee เนี่ยจะอยู่ที่ราคา สองพันสามร้อยเก้าสิบสอง บาท iPhone หก สิบหก จิก ถามว่า สิบหก จิกเนี่ยก็เพียงพอต่อการใช้งานนะครับ ถ้าไม่โหลดแอปโหลดเกมเยอะใช้งานทั่วไป แล้วก็จะมีให้เลือกรุ่น iPhone หก Plus ด้วยนะครับ อยู่ที่ราคา สามพัน บาท จะส่ง สิบห้า วัน ผมแนะนำให้ซื้อแบบจ่ายเงินให้ Shopee ก่อน iPhone หก มาพร้อมกับชิป Apple เอ แปด หน้าจอ สี่จุดเจ็ด นิ้ว แบตเตอรี่อาจจะน้อยพันกว่ามิลลิแอมป์แต่ว่าถ้าฟังเพลงก็อยู่ได้นานถึง สิบ ชั่วโมงเลยนะครับ ฟังเพลงต่อเนื่อง ใครที่จะเอามาเล่นเฟซเล่น ไลน์นะครับ YouTube ก็สามารถเล่นได้ปกติยังลื่นไหลในส่วนของกล้องนะครับให้มาถึง สิบสอง ล้านพิกเซลเลยในส่วนกล้องหลัง ส่วนกล้องหน้าให้มาเป็น แปด ล้านพิกเซล ถ่ายรูปก็ถือว่าชัดสวยละเอียดดี ถึงแม้จะเป็นกล้องหนึ่งตัว ถ่ายวิดีโอได้ถึง Full เอช ดี หรือว่า หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ frame rate เลยนะครับ ถ้าเป็นเครื่องใหม่ แต่ถ้าใครที่จะเอามาเน้นเล่นเกมก็อาจจะไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ยังพอเล่นเกม Free Fire ได้ หรือเกมสเปคไม่สูงได้เมื่อก่อนราคาเปิดตัว สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท ปี สองพันสิบสี่ กลัวว่าซื้อ refurbish มาแล้วมีปัญหา กลัวว่าเป็นเครื่องวัดดวง แนะนำให้ซื้อ iPhone หก เครื่องศูนย์ไทยมือสองนะครับ แต่ว่าแนะนำให้เป็นหาเครื่องสภาพดีๆมาใช้งาน จะดีกว่านะครับ แต่ถ้าใครที่งบถึง สามพันห้าร้อย หรือว่า สี่พัน บาท ก็แนะนำเป็น iPhone หก เอส หรือ หก เอส Plus ไปเลย สองพันยี่สิบ นะครับ หรือว่าปลายปีแล้วไม่ได้ไปต่อ iOS สิบสี่ หรือ iOS สิบสาม แต่ก็ยังดีมีให้อัปเดต สิบสองจุดสี่จุดแปด